สวัสดีครับ สำหรับมวยสองม้า EP นี้นะครับ ก็จะ ต่อยอด ออกมาจาก EP ก่อนๆไปอีกนะครับ ก็ จากรูปนี้เนี่ยนะครับ ก่อนจะเป็นรูปนี้เนาะต้องบอกว่า เรามี รูปนี้ก่อนนะครับใน EP ก่อนหน้านี้ จำได้ใช่ไหมครับใน EP 4 ถ้าเป็นรูปนี้ เราใช้วิธีเดินม้าตัวนี้ ตาที่ 1 พอเข้ามานี่ เราลุก แล้วก็ลุกจนด้วยเบี้ยหงายนะครับรายละเอียดสามารถติดตามได้ใน EP ที่ 4 แต่ถ้าเกิดเบี้ยหงายมันมาตานี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นท่าที่ผม ฝึกคือเรียกว่าสมัยนั้นตำราหมากรุกก็ไม่ค่อยมีเนาะสมัยก่อนนู้น ผมต้องไปแข่งตอนอยู่ ช่วง มัธยมนะครับผมแข่งกีฬาสาธิตสามัคคี โค้ชก็ไม่มีนะครับผมก็ต้องคิดหาวิธี ชนะเขาถ้าเกิดผมตัดแล้วเหลือมวยสองม้าซึ่งหนึ่งในวิธีที่ผมคิดได้ก็คือท่านี้นั่นแหละครับ พวกเราดูนะครับเขาเดินไปได้แค่นี้นะครับถ้าเบี้ยหงายผมมันมาตกตานี้ วิธีที่ผมคิดแบบเด็กๆตั้งแต่ตอนนั้นคือเบี้ยหงายลุก นะครับ แล้วก็เอามาลุกจนซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้พอโตขึ้นมีความเข้าใจมากขึ้น เราเห็นอะไรที่มากขึ้นในนี้ อย่างแรก สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เนื่องจากเบี้ยหงายตัวนี้มีหน้าที่ลุกให้เขาอยู่ตามมุมแล้วม้าตัวนี้ลุกจนใช่ไหมครับ ดังนั้นเบี้ยหงายผมไว้ตรงนี้ก่อน ม้าตัวนี้มีหน้าที่กลับผมชุดนี้ผมไว้เหมือนเดิมแต่ผมคิดว่าม้าตัวเนี้ย มันอยู่ตรงอื่นได้ไหมเช่น ลุก ลุกได้ถูกไหม ที่ไหนได้อีกครับ น้องๆเพื่อนๆทั้งหลาย ที่นี่ได้ไหม นะครับแต่ถ้าที่นี่เราจะสามารถใช้ความรู้เดิมคือท่านี้ก็ได้นะครับที่ไม้เบี้ยผูกแล้วลุกหรือจะใช้ท่าที่ผมคิดตอนเด็กก็ทำได้เหมือนกัน ลุกนี่ นะครับ จะลุกนี่ลุกนี่ได้หมดเนาะมีอิสระ นะครับ อยู่ที่นี่ได้ไหม ลุกนี่ ลุกนี่ ทำได้ใช่ไหมครับ โอเคเคลียร์นะครับสำหรับวันนี้เป็นท่าที่ใช้เม็ดลุกเนี่ยที่ตาหน้าขุนให้เขาเข้ามาแล้วเอาไม้อีกตัวหนึ่งเนี่ย เข้ามาเพราะชุดเนี่ยมันกากอยู่แล้วหน้าที่คือคุณลุกได้เสร็จปุ๊บ นะครับ คุณลุกได้เนี่ยไอ้ม้าตัวเนี้ยนะครับนอกจากลุกจนแล้วม้าตัวเนี้ยมันต้องการตานี้นะครับให้ขุนวิ่งออกมาเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นตานี้ตานี้ นะครับตานี้ ตานี้สามารถใช้วิธีนี้ได้หมดเลย นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการ เล่นหมากรุกไทยและไล่มวยสองม้านะครับไม่ใช่เหลือมวยสองม้าแล้วหน้าตาตื่นอีกโอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกับ EP ถัดไปของมวยสองม้าเดี๋ยวจะมีท่า เด็ดท่าหนึ่งนะครับมาปล่อยท่าหนึ่งแล้วกันนะครับอีกท่าหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับ